มาสวดมนต์ที่นี่ หึ หึ หึหึ มากราบพระลูกเร็วไปบุญเร็ว อ่ะกราบลูก อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 อามะภันเต สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาธิลังวิโสทะเย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานะพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
ปิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกาลนิโยอันตลังปุญญาเขตังโลกัสสติ ปะหุงสหสมภินิมิตสาวุธันตังคีเมขรังอุทิตโกรัสเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติงโคลัมปนาลวกมากมตยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอธิมาตภูตังทาวาคีจากกมัสนีวสุธาอันตังเมตัมปุเสกปิตินาชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ผู้คีตาคาธรรมติ ตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุริมารวันตังเหติปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กาตวานาคาธมุทลังอีวะกัปพินิยจินจายตุสวัจ จยกายมาเชสังเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมานังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิติงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิ สุปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิติพุทธเชนะสุทัตตหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมติภกาพิธานังยะ กเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตคาทายโยวาจโนพินาทิเนสารเตมตันติ วานาเนกวิวิธานิสุปัทวานิโมขังสุขังอธิคามยนาโลสัมปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสาภปานินางปุเรตวาปารมิสัพพะปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจจ เจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสากยานนันทิวัฒโนเอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคล อัปปลาชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอัคคปโต คาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโตจตุเยทังพามจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะ ขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินาปะทาขินานิกาตวานาลพันธเท ปะทาขิเนภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปารายันติพรหมาจะมหาเทวาภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามาพุทธสัสวะโหสัมปติจามิเพ่งเพ่งวาภาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสัสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสัสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งวาภาหาลือลือ อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอัพยาปโจโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอหังอนิโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาน ขอให้ท่านได้รับกุศลผล สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ไอ้ยูน สวดมนต์เสร็จแล้วไปนอนไปลูกไป ไปนอนเด้อ ไปเนาะไป ลุกขึ้นไป นอนสนุกเลยนะอืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าพเจ้านางสาวณัฐนนท์ สิงห์หอม ชื่อเดิมชื่อนางสาวกานตการ สิงห์หอม เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีมะแม วันนี้ข้าพเจ้าจะขอขมากรรมแก่นาง ข้าพเจ้า ค่ะพอกันค่ะพอกันเอง ข้าพเจ้าได้กระทำประมาทพลาดพลั้งทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ข้าพเจ้าขอขมากรรมไว้ณที่แห่งนี้อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันอีกเลย
มีนาพุทธังโสตัง ปัญจมาเยสุนรโตปะตังโต เฮ้ย ผมรักษาเด้ออ้าวเรื่อง ปลอดภัยเด้อ อ้าวไปลูกเรียบนอนเด้อ